อะอะไรบ้างนะอ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะ
อ่ามึงมาเดี๋ยวกูไล่ และนี่นะคะคือศพของ raptor ค่ะหนึ่งตัว
อ่า raptor ค่ะอันนี้คือ
คาโนค่ะ
คาโนน่าจะเป็นตัวที่คุณไทเลอร์เพิ่งฆ่าตายเมื่อกี้อ่ะอันนี้
อันนี้คือทีเล็กค่ะ
อ่าทีเล็กค่ะทีเล็กค่ะ
แล้วตรงนี้คืออัลโลอีกสองตัวค่ะ
อันโลอีกสองตัวแล้วพอจะอธิบายสถานการณ์ตรงนี้ได้ไหมคะ <laughs> ว่ามันคืออะไรอะ
ไม่มั่นใจเลยค่ะ
คุณอย่าทำท่าเหมือนขยะแขยงสิคะ
คุณเห็นทีเล็กมันใช่ไหม
เรากำลังจะเห็น
อาหารคุณนะเอา
มาแล้ว
เราไม่มี
เราเอาออก
มาแล้ววิ่ง
ใครเห็น
เอาออกมาไม่ได้อะไอเชี่ยชิบหายแล้วกูตัวเราอาหารออกไม่ได้แล้วเขาจะสู้กันอาหารติดปากนี่
มาแล้วหน้าผมวิ่งมาแล้วหน้าผม นี่นี่
โอ้ยไปกดเรา
มันกด
อ้าวไอวิชอโดนกดไปแล้วเราทำยังไงเนี่ยเรา relog เข้าไปทันปะวะ
มันจะ
รอแป๊บรอแป๊บเมื่อกี้กูแบบ
คุณดิบูระวังนะคุณโดนทีเดียวคุณตายนะ
ตายแล้ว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 
โอเคตายไปแล้วมึง
อ้าว
<laughs>
คุณก็หักไหม
สรุปคือจัดการกันได้แล้วใช่ไหมคะ
จัดการได้แล้วไม่หัก
โอเคกูสารีบ relog ออกมา
โอ้อันโลตรงนี้มึงตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยมึงกูว่าอันโลนี่
มันดีไปแล้วมันดีไปแล้วมันดีไปแล้ว
สองเด้กูเห็นพวกมันนะ
สองเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเห็นอีกเหรอ
มึงกูกลัวกลางวันด้วยอ่ะไม่ค่อยมั่นใจ
มึงมากินทางนี้มึงมากินทางนี้
เอ้ยมึงกูเห็นไอ้ไมอามาแล้วไอ้สัตว์ลุกแล้วนี่
เฮ้ย
ลั่น
จ้ามาไง
มีแผล
ห้าร้อยห้าสิบเก้า
ไอ้มันไม่ตามไอ้ไมอาหยุดไอ้ไมอาหยุดไอ้ไมอาหยุด
หน้าไม
มัน mix ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้สามโลสอง
mix pack คือเหมือนอันโลมันเห็นเราปุ๊บอะแม่งกลับไปแล้วแม่งก็ไปฟ้องไอ้ไมอาเว้ยแล้วแม่งไอ้ไมอาแม่งนำมาเลยทีนี้แม่งจะมาต่อยเราเห็นว่าเล่นกล้ามหน่อยจะมารังแกผอมก็ร่องแบบพวกเราแม่ง
มันมิกผิดนะมึงก็ไปบิ๊ก กูโทษมายืนนิ่ง
แม่งเล่นกล้ามแล้วแม่งบูลลี่